ความรู้สึกที่ไม่ใช่แค่เศร้า ไม่ใช่แค่ทุกข์ที่เจอในชีวิตปกติ ทุกเรื่องที่ทำงาน ตกงาน อกหัก หรือปัญหาสุขภาพ ถ้าความทุกข์นั้นอยู่นานเท่าไหร่ก็ไม่หาย และไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น เบื่อเพื่อน เบื่อสังคม เบื่อทุกๆอย่างรอบตัว รู้สึกถูกกดดัน รู้สึกเป็นตัวตลกในหมู่คนรอบข้าง ไม่อยากเรียน ไม่อยากทำงาน เคยไหมที่คิดสับสนจนปวดหัว อยากนอนหลับแต่ก็ไม่หลับ ร้องไห้แบบไม่มีสาเหตุ เก็บตัวอยู่ในห้องไม่อยากเจอใคร คิดกลับไปกลับมาถึงความผิดในอดีต และกลัวอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และดูท่าจะไม่มีทางออก อยู่ต่อไปก็มีแต่จะแย่ลง ไม่มีจุดหมายในชีวิต ทั้งหมดนี้คือภาวะซึมเศร้า ที่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ แม้แต่ตัวเรา หากเราเข้าใจและเลือกที่จะยอมรับ ถึงเวลาที่จะก้าวออกมา ปรับเปลี่ยนความคิดเริ่มต้นชีวิตใหม่ เลิกคิดว่ามันเป็นวันที่เลวร้ายสิ้นหวังในชีวิต เลิกคิดว่าทุกปัญหาที่เจอในชีวิตไม่มีทางออก เลิกปิดตัวเองเก็บความรู้สึก เราต่างเคยล้มเหลว แต่ไม่ว่ายังไงทุกอย่างมีทางออกเสมอ เปิดรับคนอื่นที่จะเข้ามาช่วยเหลือ คนที่พร้อมจะเข้าใจและรับฟัง ไม่ต้องกังวลว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร อย่ายอมแพ้ชีวิตยังมีหวังเสมอ ปล่อยมันไป